เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อให้รู้ตัวก่อนนะคะเจ็ดจุดค่ะ จุดที่หนึ่ง ตรงสะบัก จุดที่สองกลางหลัง จุดที่สามช่วงเอว จุดที่สี่สะโพก จุดที่ห้า กลางน่อง จุดที่หกกลางน่องตรงนี้ค่ะ จุดที่เจ็ด ส้น ต่อไปเราจะทำงานนะคะ จะไล่ลง ไล่ลงตามแนวนี้ แนวที่หนึ่งที่สอง ทำแบบนี้ สิบถึงสิบห้าเที่ยว หรือแล้วแต่อาการที่เป็นค่ะ จังหวะที่สองจะมีอีกนะคะ เมื่อกี้เราลงใช่ไหมคะ อันนี้เราจะสไลด์ลงข้างตัวค่ะ สำหรับที่คนที่เป็นสะบักติดนะคะ ลงข้างตัวค่ะ อันนี้ก็สิบถึงสิบห้าเที่ยวเหมือนกัน ต่อไปแล้วก็เราอาจจะผ่อนคลายค่ะ ค่ะ อันนี้จบด้านหลังด้านบนนะคะ แนวนอนคว่ำจะมีแนวเดียวนะคะ แต่ตอกให้ทั่วกล้ามเนื้อได้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นพวกตะคริว ตะคริวน่องจะดีมากค่ะ ข้ามเข่านะคะ ลงมาตรงน่องค่ะ ตอกให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ตอกทุกนิ้วนะคะ ตอกได้ทั่วนะคะ ไม่มีผิดค่ะ ตอกนิ้วทุกนิ้วค่ะ จบค่ะ ไม้อันนี้นะคะ จะใช้ในอาการที่มีกระดูกทับเส้นหรือปวดหลัง มันจะสี่ขานี้จะจะครอบกลางหลัง จะทำให้หินหินปูนกระเทาะออกได้ง่าย หรือพังผืดที่ติดอยู่จะหลุดออก ดูวิธีจับไม้กับวิธีคลำร่องกระดูกนะคะ ไม้ดูคลำร่องกระดูกใช้สองนิ้วคลำอันนี้กระดูกนะคะ ไม้จะอยู่ข้อมกระดูกค่ะ ข้อมกระดูก ใช้สองขาแล้วนะคะ อันนี้สะบักจมค่ะสะบักติด ใช้สองขาแล้วนะคะ ดูนะคะใช้สองขานะคะ แยกชายโครงกับพังผืด หินปูน ทำสิบหรือสิบห้าเที่ยวเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นแขนนะคะ แล้วช่วงช่วงว่างของข้อต่อค่ะ ตอกลงตามแนวกล้ามเนื้อค่ะ จะมีแนวเดียวนะคะ จะมีแนวเดียวค่ะ ข้ามศอกค่ะ หลังมือเบาๆนะคะ ตอกตามข้อพวกนิ้วติด นิ้วล็อก หินปูนเกาะ จบค่ะ